แล้วใช่ไหม
อ่าโอเคถ้าถ้างั้นก็ไม่น่ามีอะไรละก็ปล่อยมันไว้เฉยๆเดี๋ยวมันก็กินเสร็จแต่ถ้ามันเข้าหางอ่ะมันมีสิทธิ์ถ่ายมือเพราะว่ามันมันกินที่จาน
อ่า
ลองลองลองเปิดกล้องให้วินดูดิ
เออเธอดูไหมอ่ะเปิดกล้องไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ดูดู
อุ้ยผิดเทียบ เนี่ย
ก็ถูกแล้ว
เออก็มันกินอย่างเงี้ย
ใช่แล้วทีนี้ก็ปิดฝาแล้วก็ปล่อยมันไว้เฉยๆรอมันกินเสร็จก่อนเราค่อยไปเล่นกับมัน
อ๋อ แล้วว่า อืม
ใช่แล้วตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ต้องปล่อยมันกินเฉยๆอ่ะ
ดู สื่อมวลชน <laughs>
อืม
เออปิดฝาไว้แม่
คนเยอะจัง
อะไรเขาต้องกินเสร็จก่อนแล้วค่อยปีด
เหรอเอาเมื่อกี้ว่าปิดฝา
ไม่ที่จริงเราปิดได้เลยตอนเนี้ยมันไม่ได้ตกใจหรอก
เออ
เรากลัวมันไม่กินล่ะ
อืม
แล้วให้อีกรอบ
ไม่เป็นไรหรอก
กินแล้วเดี๋ยวถ้ามันคายทิ้งเราก็ปล่อยไว้สักยี่สิบนาทีแล้วไม่กินก็ค่อยเอาออกมาเป่าให้อุ่นแล้วก็เอาใส่ใหม่
โอเค โอเค อุ้ยเพิ่งเคยเห็นมันกินครั้งแรก
โอเคครับ
อ่ะคิดว่าเคยให้แล้วเอามาเลี้ยงเอาละครับ
เออมันต้องกินต่ออีกปะ
ไม่ต้องไม่ต้องเอง เดี๋ยวมันก็จัดการของมันมันก็กระย่อนเอง เป็นการกินอาหารของไอ้ถั่วเหลืองครับ ตอนนี้ไม่อยากจะเล่นกับมันเลย ฆ่ามันตอนนี้ เรียบร้อยไปแล้วครับหนูหนึ่งตัว